จ้า จิ๊ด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  สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆตอนช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ จริงๆช่วงไหนก็ได้ เรามาทำกาแฟเย็นทานกันค่ะ กาแฟเย็นวันนี้ที่นำจะทำนะคะนำจะทำดีเทลทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่แรก เจ้าเครื่องนี้นะคะ ข้อนิดนึงของเขาเวลาตั้งแต่เปิดมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะคะ ต้องรอจนกว่าเขาเนี่ยจะไฟติดเป็นยาวๆนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะเริ่มทำทุกสิ่งอย่างคือเปิดเจ้าเครื่องนี้ให้มีไฟติดเป็นเป็น แสดงผลแบบนิ่งๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะค่อยแสดงผลนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เครื่องจะแสดงผลเติมน้ำค่ะ นำจะวันนี้นำจะดีเทลทีละอย่างเลยนะคะ น้ำที่นำใช้นะคะ จะเป็นเหยือกกรองน้ำนะคะ ที่เป็นเหยือกกรองน้ำแร่นะคะ นำใช้ของยี่ห้อกิฟฟารีนนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างใช้มานานแล้ว นะคะ เป็นเหยือกกรองน้ำแร่ เพราะว่าบ้านนำเนี่ยพอกรองน้ำมาแล้วจาก จากน้ำธรรมดาที่เป็นน้ำกรองนะคะ ก็จะทำเป็นน้ำแร่เพื่อทานอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ ดังนั้นก็คือจะเป็นน้ำที่ค่อนข้างจะผ่านหลายขั้นตอนหน่อยนึง หลังจากนั้นสิ่งที่นำจะต้องเตรียมต่อนะคะ นี่คือกาแฟที่ชงไว้นะคะ พร้อมทั้งสำหรับทำคอมบูชา แล้วก็ตั้งแต่ทานกาแฟตอนเช้านะคะ ดังนั้นเราจะมาเริ่มทำใหม่ค่ะ นะคะ ก็ เกลี่ยกาแฟอันเดิมออกไปก่อน นะคะ แล้วก็ ใส่เจ้ากาแฟใหม่ลงไป กาแฟใหม่นี่ค่ะ เริ่มตั้งแต่บดนะคะ วันนี้นำจะเริ่มให้ดูทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ บดนี่นำก็จะใช้เป็นกาแฟเม็ดแบบนี้นะคะ กาแฟเม็ดแบบนี้เนี่ยช่วงที่บดก็คือนำจะมีสูตรมีทริคนิดนึงตอนบดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็เกือบจะเต็มนะคะทำไมกาแฟนำถึงมีกลิ่นหอมชาน้อยๆ ชาอ่อนๆนะคะ ว่านำจะใส่ชาลงไปนิดนึงค่ะ ชาที่นำใส่นะคะ จะเป็นชาที่เป็นชาที่เราเอาไว้ชงทานธรรมดาแบบนี้นะคะนำจะโรยเป็นผงลงไป บนเม็ดกาแฟที่ จะใช้บดนะคะ ปึ๊บ บดในปริมาณหนึ่ง อันนี้กลิ่นชาก็จะหอมนะคะ วันนี้เจ้าเทลให้เกียรติมาเข้ากล้องด้วย แต่ว่า เสียงเครื่องบดกาแฟดัง น้องอาจจะตกใจนิดนึง สังเกตนะคะ อันนี้ไฟเนี่ยคือจะเป็นติดแบบเป็นแสดงผลแบบติดตลอดเวลาแล้วนะคะ ติดแล้วก็คือเครื่องพร้อมที่จะทำงานแล้วนะ แล้วก็กาแฟนะบดเสร็จแล้ว ลองมาดูกันค่ะ หลังจากนั้น ปึ๊บๆนะคะ ก็จะได้เป็นผงที่ บดในปริมาณหนึ่งออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ก็จะใส่เจ้าเครื่องนี้ค่ะ นำใส่ค่อนข้างจะเต็มโดสของเขานะคะ โดสของเขาคือจะประมาณสอง สองหลอดนะคะ สอง สองช็อต สองหลอดใหญ่ๆเลย สองช็อตใหญ่ๆเลยค่ะ ใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาทานกาแฟกันนะคะ กาแฟหนังที่นำบอกทุกคนนะคะ ไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือน้ำตาล แล้วก็ครีมเทียม แต่ตอนนี้เราจะลดเขานะคะ คนปกติที่ถ้ามาสายทางอาหารดีๆ อาหารคลีนเนี่ยก็จะลดน้ำ อ่า ลดครีมเทียมไปได้เยอะแล้ว แต่น้ำตาลนะไม่มั่นใจนะคะว่าคนปกติส่วนใหญ่เขาจะลดกันได้แล้วหรือยังนะคะ อันนี้ก็ใส่ค่อนข้างจะแน่นด้วยนะคะ แล้วนำก็ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ ใช้เครื่องกดของเขานะคะ ลงไปอีกทีนึง ไม่ต้องกดแรงมาก แต่ว่าเอาพอเรียบนะคะ เอาพอตัวกาแฟเรียบ เนียนนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ พร้อมที่จะเป็นกาแฟให้นำทานแล้วนะคะ เครื่องเขาก็จะใส่ ลำบากนิดนึงนะคะ บางเช้าเนี่ยนำก็จะหมุนค่อนข้างจะใช้เวลานานเลยกว่าจะหมุนแล้วเข้าล็อกเขานะคะ ใช้กาใช้เหยือกของตุรกีนะคะ กาแฟตุรกีในการชง จริงๆอ่ะอาจจะมีแก้วที่ สวยหรูกว่านี้นะคะ แต่น้ำก็ถนัดในการใช้เหยือกนี้ของน้ำทุกวันอยู่แล้ว รอกาแฟกันค่ะ แล้วก็ระหว่างที่รอกาแฟนำด้วยน้ำความที่ทำกาแฟเย็น เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ เข้มๆเย็นๆเนี่ย ก็จะมาเตรียมน้ำแข็งกัน นะคะ น้ำแข็งก็ เย็นๆเลย จากตัว ตู้เย็นของนำนะคะ เทลไม่เอาค่ะลูก ปริมาณหนึ่งนะคะ ปึ๊บ จบรอ น้ำแข็งก็คือ น้ำบ้านน้ำจะมีน้ำแข็งที่เป็น ก้อนแบบนี้ค่ะ ทานไม่ได้นะคะ แต่ว่าแช่ในช่องแข็งแล้ว ก็จะคือความเย็นเท่าน้ำแข็ง แต่ว่าไม่ทานนะคะ เวลาเราใช้เสร็จในแต่ละครั้งเนี่ยก็ล้าง แล้วเก็บเอาไว้ค่ะ เป็นเหมือนใช้ รู้สึกว่าจะซื้อมาจากใน ร้านไดโซะนะคะ ลูกจะซื้อมาจากในไดโซะก็ มีประมาณสี่ก้อนในแพ็คหนึ่งนะคะ ค่อนข้างจะโอเคอยู่ ทำกาแฟเย็นทานกันค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดูเทลก่อนเทลไปไหนแล้ว เทล ตกใจเสียงทุกสิ่งอย่าง ไปเกาะแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นกาแฟเย็น นำเคยทำให้ดูแล้วว่าเฮ้ยกาแฟเย็นมันทำแบบได้ไม่ยากเลยอะแล้วเวลาทานอ่านี้นะคะ จะเป็น อึ๊บอยากจะเท เห็นจะเป็นฟองหน่อยๆนะคะ เป็นฟองหน่อยๆนิดๆด้วยนะคะ มีฟองครีมข้นๆออกมานะคะ เป็นอโรมาของตัวเขา แล้วก็เทลงไปค่ะ เราจะทานเป็นเย็นๆสดชื่นเนาะ ปริมาณมันจะไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าพอลงมาเขาจะละลายน้ำแข็งนำไปค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะคะ และอันนี้คือกาแฟน้ำแรกที่นำทานนะคะ พอน้ำที่สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยนำก็จะนี่ค่ะ วันนี้มีโชว์ทำเป็นอันนี้ทำตั้งแต่เหยือกที่แล้วแล้วนะคะ อันนี้เขายังอุ่นอยู่เพราะว่าเมื่อเช้านำผึ้งนำผึ้งกดมาเป็นน้ำที่เตรียมทำคอมบูชานี่ค่ะ เป็นน้ำที่เตรียมทำคอมบูชานะคะ ก็คือเลี้ยงสำหรับคอมบูชาใช้กาแฟทำค่ะ มาทานกัน ได้เป็นนี่กาแฟเย็นมาแล้วนะคะ สดชื่นค่ะ เวลาที่ ช่วงบ่ายนะบอกแล้วนะคะ ให้เรามาทาน อะไรที่มันเย็นๆกัน สดชื่นดีนะคะ แล้วก็นำมองว่าทำได้ไม่ยาก แล้วมันก็ทำได้ในที่บ้านเราด้วยนะคะทำเองจากที่บ้าน อันนี้เป็นคอมบูชาที่นำทานนะคะ ก็ หลอดจะใช้หลอดของคอมบูชาเดิม ไม่พยายามทิ้งหลอดพลาสติกอะไรให้มันเยอะแยะมากมายนะคะ อันไหนใช้ซ้ำได้ในหนึ่งวันนำก็จะใช้ซ้ำไปก่อนนะคะ คอมบูชาก็คือเก็บในตู้เย็นแช่ไว้ ส่วนที่คอมบูชาที่ที่เตรียมในการให้ น้องไพรเวทที่มาฝึกโยคะ ก็จะใส่เป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นขวดเตรียมไว้เหมือนกัน ทุกทุกคนที่เกี่ยวข้องจะได้ทานสิ่งที่นำทานเหมือนเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ กาแฟเย็นก็พร้อมแล้ว แล้วก็ทำได้ไม่ยากเลย ทำง่ายๆที่บ้าน แล้วคราวนี้ที่สำคัญคือเรารู้ด้วยนะคะว่าเราใช้อะไรผสมกาแฟเราบ้าง วันนี้เรากินกาแฟเนี่ยเราใส่ชาอะไรลงไป เราใช้กาแฟเม็ดอะไรยี่ห้ออะไรประเภทไหนคั่วเข้มคั่วอ่อนแบบนี้นำมองว่าเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยในสิ่งที่เราทาน ซึ่งเป็นเรื่องดีค่ะ เราควรจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยเขาก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นตัวบ่งบอก เป็นตัวประจานสิ่งที่เรากินเข้าไป ใช้ชีวิตความเป็นอยู่สิ่งที่เป็นพฤติกรรมของเราในทุกๆวัน อาหารอากาศการออกกำลังกายต่างๆของเราในทุกวันนะคะ จริงๆแล้วเขาจะออกมากับร่างกายเรานั่นเองนะคะ เวลาคนที่มองเราเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อคนนี้เป็นคนที่ออกกำลังกายนะ เป็นคนนี้เป็นคนที่ทานอาหารเยอะหรือว่าไม่ออกกำลังกายเลยทานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายเราเขาจะเป็นตัวบอกเองโดยที่บางทีเจ้าตัวยังไม่ต้องพูดอะไรด้วยซ้ำนะคะ เราลองมาทำอะไรดีๆง่ายๆให้ชีวิตกันค่ะ วันนี้จะเป็นคลิปที่ทำกาแฟ